และเมนู cheat day ของเราในวันนี้ก็คือ หมูป่าคั่วกลิ้งจานยักษ์
ว้าวโอ้น่ากินมาก โอ้ยพี่ดูดิ มันน่ากินมาก
พนมรุ้งภูมิใจเสนอ พนมรุ้ง Cheat Day เขตปลอดอาหารคลีน อร่อยวันนี้ไปตายเอาดาบหน้า
อูกูละกละกูก็ละปะหอกูรู้ก็เลยกูว่าละกูละอูละก็อูอูละอูละว่า ไม่พูดอะไร
ก็เห็นว่าวันนี้มาแบบป่าป่า
อ๋อไม่เมื่อกี้ก็คือสวัสดี
ใช่เป็นภาษาป่าป่ากูอ่ะกูอ่ะกูกะ
ละ อูลากูลาอูวากากาละกูละอูจะกูละกีกากู
ไปไหนไปไหนไปไหน
เอาพี่โอเข้ามาสักทีเถอะ
โอ้พี่โอ
อ๋อทำอะไรกันอยู่ทำอะไรกันอยู่
ยืนรอตั้งนาน
อ่ะก่อนอื่นเราสวัสดีคุณผู้ชมกันสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการพนมรุ้ง Cheat Day เขตปลอดอาหารคลีน
พนมรุ้ง Cheat Day อร่อยวันนี้
ไปตามดำเนิน
อ่ะแล้ววันนี้เมนูที่เรามาทำเนี่ยปลาจริงๆปลาละเมาะ
ปลาอะไร
เฮ้ย
เอ้ยหรือปลาละแมะ
คิดเหมือนกันเลยเฮ้ยปลาเมาะเฮ้ย
เอ้ยหรือปลาละมุเอ้ย
พอแล้วโอเคครับและเมนู cheat day ของเราในวันนี้ก็คือหมูป่าคั่วกลิ้งจานยักษ์ และตอนนี้เราก็อยู่ที่ฟาร์มหมูป่าจังหวัดปทุมธานีครับผม มาแล้วครับแล้วนี่พี่เล็กเจ้าของซาลูน ฟาร์มหมูป่าของเราในวันนี้ครับผมสวัสดี
ฟาร์ม เอ๊สวัสดีค่
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัส
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ะ
ดีครับ
สวัสดีครับ
พี่กำลังทำอะไรอยู่อะคะตอนเนี้ย
ตักอาหารเสริมไปให้หมูป่าครับ
โอ้ย
เฮ้ย
อันนี้คือจอกใหญ่ครับ
อันนี้เหมือนเป็น snack เนี้ยเหรอคะ
หมดเลยฮะ ใช่ของกินเล่นนะครับ
พี่หนูขอลองทำได้ปะคะ
อ๋อได้ครับลองดูลองดู
อันนี้
ลองดูครับลองตักดู
อยู่กรุงเทพมาจบโต๊ะ
อันนี้คือพี่ปลูกเองด้วยปะคะ
อันนี้มันธรรมชาติครับเกิดขึ้นเอง
ธรรมชาติใช่ไหมครับ
อ๋อ
คือขับเข้ามาก็จะเจอเนี่ยจอกเต็มเลยใช่ไหมครับพี่เล็ก
เจออย่างนี้เลยไม่ต้องซื้อครับพวกนี้
ท่าทางนี่ทำมาทำแมงนะเนี่ย
เดี๋ยวเราจะเอาไปให้หมูป่าครับตรงคอกหมูป่านะ
อ๋อจะได้เจอหมูป่าแล้ว
อ๋อโอเคฮะ
ใช่ครับ
โอเค
ถึงแล้วครับโซนหมูป่าครับ
โอเค
ว้า
เอามาเร็ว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 มาเร็วเร็วเร็ว
มันชื่อเร็วๆเหรอพี่
ให้มันวิ่งมาเร็วๆครับ
อ๋อให้มันวิ่งมาเลย
อันนี้คือตัวใหญ่เขาเหรอครับ
ครับ อันนี้ยังไม่เต็มที่ครับถ้าเป็นคนก็อยู่ช่วงเป็นหนุ่มเป็นสาว
พี่เล็กคะแล้วจุดกำเนิดของฟาร์มแห่งนี้คืออะไรอะคะ
เพื่อนเขาแนะนำนะครับว่าถ้ามีที่ว่างๆเนี่ยก็หาหมูป่ามาเลี้ยงเพราะว่ามันเป็นตัวหนึ่งที่สร้างรายได้เสริมให้เราได้
อ๋อ
เป็นอย่างดีเลยเหมือนกับเงินเก็บด้วยครับ
หมูป่าให้นะพี่
ใช่ครับ
แล้วเกิดมันวิ่งหายไปก็ไม่ใช่เงินเก็บนะพี่
เงิน
อันนี้
ก็เงิน
หายครับ
เงินหาย
หาย
<laughs> หมูป่ากับหมู่บ้านเนี่ยมันต่างกันยังไงครับ
ครับผม หมูบ้านก่อนนะอย่างที่เรากินทุกวันเนี่ย
ครับ
มันก็จะมีพวกมันพวกอะไรเยอะ
ครับ
นะครับแล้วรสชาติมันก็จะไม่ดีเหมือนหมูป่าหมูป่าเนี่ยถ้าเลี้ยงแบบนี้เนี่ยมันจะไม่ค่อยมีเลยกินแล้วก็ไม่เลี่ยน
อืม
แล้วถ้าเกิดเราเลี้ยงแบบกว้างๆอย่างเงี้ยคือเราจำลองป่ามาอยู่ในหลังบ้านเราเลยใช่ไหมพี่เล็ก
ใช่ครับเราเน้นที่ว่าให้หมูมันมีที่วิ่งพอได้เนื้อมามันก็จะได้รสชาติที่ใกล้เคียงกับ
ใกล้เคียงกับหมูป่าจริงๆ
ของธรรมชาติเลย
โหแล้วอย่างงี้พี่เล็กเลี้ยงกี่ตัวคะเนี่ยอย่างอันนี้ก็ออกมากัน
หลายตัวแล้วอะ
7-8 ตัวแล้ว
ตอนนี้มี11ตัวครับอยู่เนี่ย
พี่เล็กครับจริงๆแล้วอันเนี้ยพี่เล็กเลี้ยงเพื่อไม่ได้ขายเนื้อใช่ไหมครับ
ผมเน้นที่ขายสายพันธุ์มากกว่าครับ
ขายสายพันธุ์อ๋อ
จะเลี้ยงขายสายพันธุ์ตัวผู้หน้ายาวๆนะเขาเรียกสายพันธุ์หน้ายาวตัวนี้จะให้เนื้อรสชาติดีมากคือมันจะแทบไม่มีเลยแล้วก็มีหน้าสั้นเนี่ยพวกตัวเล็กๆเนี่ย
อืม ครับต้อง
ค่ะ
จะสายพันธุ์หน้าสั้นก็เนื้อก็รสชาติก็ความรู้สึกของผมรองลงมาจากหน้ายาว
สั้นหน่อย
อื
อืม
ม
สายพันธุ์หนึ่งเนี่ยจะเป็นหมูป่าเผือกครับ
หมูป่าเผือกคือสีขาวๆนี่
อ๋อก็คือไอตัว ออกขาวๆ
ของผมมีนะ
พี่เล็กครับแล้วอย่างเงี้ยคือที่มันเป็นโพรงๆเนี่ยคือเขาขุดเองตามธรรมชาติ
ใช่ครับใช่
ใช่ไหมครับซึ่งมันก็จะทะลุกันหมดเลยครับ
ใช่ครับข้างในเขาก็จะเชื่อมต่อกันโพรงนี้ก็ไปทะลุตรงแถว งามวงวานนะครับ
อ่า
แล้วอย่างเงี้ยพี่เล็กเวลาจับเขาออกมาจับยังไงวิ่งเร็วมากเลยปูดทะลุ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 แล้วอ่ะ
ตอนจับก็ต้องใช้อาหารล่อครับ
อ๋อคือหมูเขาก็เห็นแกกินอยู่แล้วเอาจริงๆอะใช่ไหม
ใช่ใช่
ไม่ใช่แค่
แล้วพี่
คือ
หมูหรอกกูด้วย
<laughs> พี่เล็กครับแล้วอย่างนี้พี่เล็กใช้ที่ประมาณเท่าไหร่ครับ
ตรงนี้ไร่หนึ่งครับที่เป็นป่าให้สำหรับบ้านเขาเนี่ยครับ
อ๋อ ก็ดีแล้วหมูก็จะได้แข็งแรงแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปกินหมูที่แข็งแรงกัน
โอเคไป
ไปค่ะ
เอาละครับแล้วก็ถึงเวลาเริ่มทำอาหารกันแล้ว
โอเค
เครื่องปรุงข้างหน้าครับก็มีข่ามีกระเทียมมีพริกแดงตะไคร้
ครับ
ใบมะกรูดลูกมะกรูดก็ได้
ครับ
ครับผม
นะครับแล้วก็หอมแดงขมิ้นพริกไทยดำกะปิ
หอมแดง
แล้วก็มาทำกระเทียมให้เขาเล็กลงนิดนึงก่อนเนาะก่อนที่เราไปตำเขาเนาะ
เพราะว่ามันจะได้ละเอียดขึ้นใช่ปะ
ใช่
โขลกละเอียดใช่ไหมครับเชฟโอ
โขลกเลยครับ โขลกเข้าไปครับ พริกไทยดำครับ อันนี้พริกแดงนะครับใครชอบเผ็ดก็ใส่เข้าไป
เอาอีก
คราวนี้ขมิ้น เอาช้อนขูดอย่างนี้นะวันนี้เห็นไหม
อ๋อมันง่ายมาก
ใบมะกรูด แล้วใส่ใบมะกรูดลงไปโขลกเข้าให้เข้ากันนะครับ
แล้วเราใส่กะปิตอนไหนคะพี่โอ
ตอนสุดท้ายครับเพราะว่าต้องโขลกทุกอย่างให้ละเอียดก่อน
อ๋อ
แล้วคราวนี้พริกแกงเราก็เสร็จแล้วเราจะเริ่มทำคั่วกลิ้งการหมูป่าเขาอยู่ด้านหน้าเราแล้วนี่
ครับผม เย้เว้ยนี่คือหมูป่าเหรอ
ดูครับใช่ มันจะไม่ได้มีมันเลยนะเห็นปะ
ว้า
พวกหมูสามชั้นส่วนใหญ่จะมี
ว
จะมาข้างบน
มันแทรกแต่คราวนี้เห็นปะที่พี่เขาบอกว่าเนื้อหมูป่าเนี่ยจะไม่ค่อยมีมันมันก็จะไม่ค่อยมีมันจริงๆต้องหั่นให้เป็นเล็กๆครับส่วนเนื้อบางส่วนเนี่ยเราเอาไปสับผสมกันก็ได้
ค่ะหรือว่า
อันนี้เรามีส่วนที่หั่นเล็กๆแล้วคือผมว่าถ้าจะอร่อยก็คือต้องสับมันด้วยมีส่วนที่เป็นสับๆด้วยดีกว่า
ครับผม อ่า
เพราะงั้นเราก็จะเลาะ
แล้วอันนี้คือเราต้องหั่นเป็นชิ้นก่อนแล้วค่อยสับใช่ป่ะคะมัน
ใช่ให้มันง่ายกว่าเพราะไม่งั้นมันเหนียวไงครับแล้วเราก็สับมัน คราวนี้หนังเมื่อกี้เราจะหั่นเป็นเส้นๆไว้
แล้วอันนี้ล่ะ
เราทำหมูเสร็จแล้วเรามาเตรียมเครื่องสำหรับผัดกันดีกว่าเราก็มาดึงใบพริกไทยอ่อนกันก่อน คราวนี้ต้องซอยให้มันละเอียดหน่อยนะครับเพราะว่าเวลาเรากินคั่วกลิ้งเนี่ยมันจะได้กินแล้วแบบเหมือนกลืนเข้าไปได้เลย
โอเค อันนี้คือซอยประมาณนี้
โอเค ประมาณนี้ครับ
อันต่อไปคืออะไรคะ
อันต่อไปเดี๋ยวเป็นใบมะกรูด และนี่ก็คือเครื่องปรุงสำหรับทำคั่วกลิ้งหมูป่าของเราในวันนี้
เย
โอ้ย
้
เราใส่น้ำมันลงไปนิดเดียวพอ
แล้วเราต้องรวนนานไหมคะพี่โอ
คือรวนให้น้ำเขาออกมาเยอะนิดนึงครับหรือให้มันสุกอะแต่ว่ายังไม่ต้องไหม้ยังไม่ต้องแห้ง
อ๋อ
ก็คั่วให้เนื้อเปลี่ยนสีจากสีชมพูเป็นสีขาวเฉยๆก็พอแล้วใช่ไหมครับอ๋ออุ้ยมันดูเด้งๆนะใช่ไหมนะ
ใช่ครับให้มันสุก ใช่ครับเพราะหนังก็จะกรึบๆเวลาเรากินกันเนี่ยน้ำก็จะออกมาเห็นไหมเดี๋ยวน้ำเนี่ยก็จะคาไว้อย่างนี้เลยครับสำหรับผัดพริกแกงต่อไป
ว้าว ต่อไปเป็นหมูสับ
ไปหมูสับก็ลงไปรวนเลย แต่คือการคั่วเนี่ยเราคั่วให้พอแบบน้ำมันออกเท่านั้นเองนะครับ
ค่ะ
ถ้าเกิดคั่วมันจนแห้งไปเนี่ยเวลาเราผัดพริกแกงเนี่ยมันจะไม่เข้าเนื้อ
อ๋อ
แล้วน้ำมันก็เอาไปทิ้งใช่ไหมเชฟโอ
ไม่เดี๋ยวเราจะเอาน้ำเนี้ยผัดพริกแกงเลย
เดี๋ยวไปคั่ว
แล้วคราวนี้น้ำที่เราได้จากหมูมันคือพวกมันหมูเนาะ พวกนี้อร่อยนะเพราะเรา
ค่ะ
จุยจุย
จะเก็บไว้หน่อยอ่ะ
วิธีการแรก
คราวนี้เริ่มทำคั่วกลิ้งกันเลย
ครับ
ยังไงครับ
นะครับก็คือเราจะใส่
น้ำลงไป
น้ำนี่แหละลงไปนิดหน่อยพอ
อันดับแรกใส่อะไรคะ
ใส่พริกแกงครับ พอเราคั่วให้หอมแล้วเราก็ใส่หมูสับเข้าไปรวนได้รวน ใส่หมูชิ้นเข้าไปขวบ
อุ้ย
เนี่ยมันเริ่มแห้งแล้วเห็นป่ะหมูที่เรารวนกับพริกแกงเริ่มแห้งแล้ว
ครับ ไม่มีน้ำแล้ว
ไม่มีน้ำแล้วเราก็ใส่น้ำมันนิดนึง อันนี้ก็ใส่กระเทียม แล้วให้เขาโดนน้ำมันให้มัน หอมนิดนึงคราวนี้เราก็มาใส่ตะไคร้ พวกทำหมูป่าพวกอาหารป่าเนี่ยครับพวกนี้จะเป็นพวกดับ กลิ่นที่ไม่ดีของตัวสัตว์ป่านะครับ
ส่วนใหญ่ที่เขาทำอาหารป่าใช้สมุนไพรเยอะๆมันก็จะดีกับตัวอาหารเองถูกป่ะคะ
ใช่ดีกับตัวอาหารเองช่วยลดกลิ่นของพวกอาหารป่าแล้วก็ช่วยแบบให้เราช่วยย่อยได้ด้วย
อืม อะไรต่อคะพริกไทยอ่อน
พริกไทยอ่อน
โอ้น่ากินมากโอเคปรุงด้วยอะไรคะ
ปรุงรสนะครับใส่น้ำตาลก่อน คั่วกลิ้งเนี่ยเขาจะเค็มนำเนาะแต่ถ้าเกิดเราใส่น้ำปลามากเกินไปในกลิ่นมันก็จะเหม็นต้องใช้เกลือช่วย
อ๋อ
นี่เกลือ น้ำปลา เนี่ยครับมันเริ่มแห้งแล้วเห็นปะ
ครับ
ครับ
บางคนชอบแห้งกว่านี้เขาจะรวนไปเรื่อยๆแต่พี่บอกว่าแห้งประมาณนึงอ่ะโอเคหลังจากที่เราคั่วจนกลิ้งในกระทะได้แล้วเราก็ใส่ใบมะกรูดไปสุดท้าย
อ๋อ ว้าว
โอเคได้แล้วนี่
ว้าว
ทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่าหิวข้าวแล้วโอนินเนาะ
อุ้ยน่ากินมาก อุ้ยพี่ดูดิ
แล้วก็
มันน่ากินมากๆอ่ะ
แล้วที่เราโกยไว้เรียบร้อยแล้ว
ครับ
เราจะเอาข้าวพนมรุ้งของเราเนี่ยมาใส่ตรงนี้
ว้าวขอเชิญข้าวเลยค่ะ ตัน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 ตั
มาคร บ
น
และข้าวที่เราใช้ในวันนี้นะครับก็คือ ข้าวพนมรุ้งข้าวหอมมะลิ 100% ชั้นเลิศเป็นข้าวหอมมะลิ1105แท้จากจังหวัดอุบลราชธานีและอำนาจเจริญครับซึ่งถือว่าเป็นจังหวัดที่ผลิตข้าวหอมมะลิชั้นดีที่สุดของประเทศ ข้าวสารจะขาวนวลยาวสม่ำเสมอกันมีกลิ่นหอมคล้ายใบเตยครับเมื่อหุงเสร็จแล้วจะนุ่มหอมเหมาะสำหรับรับประทานกับข้าวทุกชนิดแบบนี้ครับ
โอ้
Yeah.
ย
พี่บิ๊กดูดิข้าวเขาดูแบบนุ่มเด้งดูดิ
อุ้ย
ว้าว
เสร็จเรียบร้อยแล้วครับกับเมนูหมูป่าคั่วกลิ้งจานยักษ์
อร่อยมากเลยพี่
เป็นไงบ้างครับ
โหพี่พริกแกงต่างๆรสชาติคือดีมากแต่ใดๆก็ตามคั่วกลิ้งว่าดีแล้วทานกับข้าวพนมรุ้งค่ะดีมากหนูจะบอกก่อนว่าด้วย texture ของตัวคั่วกลิ้งหมูป่าเองอะคือเขาจะมีความกรุบส่วนข้าวอะค่ะจะมีความนุ่มเพราะฉะนั้นเมื่อเรากินเข้ามาข้าวจะไปตัดความกรุบนั้นอีกทั้งนะคะข้าวยังมีความแบบดูดซึมน้ำที่เป็นแบบน้ำตัวคั่วกลิ้งที่พี่โออะเขาไม่ได้เลือกผัดจนแห้งจนเกินไปซึ่งอร่อยมาก ทานด้วยกันแล้วลงตัวมากแล้วข้าวหอมมาก
เป็นอย่างที่เชฟโอบอกไว้ว่ามันเหมาะกับการที่กินกับข้าว
ใช่
เพราะว่าข้าวมันมีความเรียวมีความเป็นเม็ดเม็ดของมันอ่ะแล้วคือแบบกินกับคั่วกลิ้งคั่วกลิ้งค่อนข้างมีรสจัดหน่อย
ใช่ ครับ
แต่ว่าพอกินเข้าไปทุกอย่างมันกลมกล่อมเพราะว่าข้าวมีความหวานนิดๆ
ข้าวที่เราใช้ในวันนี้นะครับมันเป็นข้าวหอมมะลิ 100%
ครับ
ซึ่งมันมีความนุ่มกับอาหารป่าของเราเนี่ยจะมีความกรึบกรึบกรึบแข็งแข็งมาจากหมูป่าด้วยเป็นคุณลักษณะของมันอยู่แล้ว
ค่ะ
เพราะว่าอันนึงนุ่มอันนึงกรึบกรึบเนี่ยแล้วดูดซับน้ำได้ดีเนี่ยมันเลยทำให้จานนี้ออกมาอร่อยมากเลย
ใช่ perfect มากไปลองทำดูกันได้นะคะซึ่งวิธีการก็ไม่ยากและข้าวของเราก็ไม่ได้หุงยากแค่หุงขึ้นหม้อแป๊บเดียวอร่อยแน่นอนพนมรุ้งนะคะขอเป็นสื่อกลางให้กับพ่อบ้านแม่บ้านและผู้ที่มีใจรักในการทำอาหารให้ได้เรียนรู้วิธีการทำอาหารกับเชฟมืออาชีพเพียงแค่ดูรายการของเราค่ะดังสโลแกนที่ว่าพนมรุ้ง
ครับ เชฟยังชัวร์ทุกครัวมั่นใจ
ทุกครัวมั่นใจ ก่อนที่จะไปส่งต่อความอร่อยนะคะอย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe ครับผม
แล้วมาติดตามกันในรายการในครั้งหน้านะคะว่าจะมีอะไรอร่อยอร่อยเมนูไหนชีสมาทานกับข้าวพนมรุ้งของเราอีก ติดตามกันได้นะคะตอนนี้พี่ๆคะมารับประทานข้าวกันค่ะ
อะไร
ข้าวพนมรุ้งเชฟยังชัวร์ทุกครัวมั่นใจ